สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
อังกฤษ
อังกฤษอังกฤษ
กรีดอังกฤษ
อังกฤษ
โอเค ขอบคุณสำหรับเสียงดนตรีนะครับ
ฮะ
พูดถึงดนตรีเนี่ยดนตรีเนี่ยมักจะใช้เป็นสื่อของความรักนะครับ เสมอเลย
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
แล้วผมได้ข่าวมาว่าอะไรผมได้ข่าวว่ามีน้องเราคนหนึ่งที่ มีความรัก
เฮ้ย
ช่วงนี้
น้องไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เป็นไรทางหมาที่บ้านตายเหรอ
มีความรักไง
อ๋อมีความรัก
อืม
อ๋อทางเหรอมีความรัก
ผมว่าไหนๆก็พูดเรื่องความรักละ วันนี้เราก็เอาสำนวนหรือชุดคำศัพท์เรื่องความรักมาคุยกันละกัน
อ่า
อย่างครั้งเนี่ยจากอาการที่ดูเมื่อกี้มันอาจจะไม่ใช่แค่การตกหลุมรักเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ
คำว่าตกหลุมรักเนี่ยในภาษาอังกฤษเราจะใช้เป็นสำนวนว่า
Fall in love
fall in love นะครับนี่คือ
อืม
FALL fall ที่แปลว่าตกเนี่ยนะครับแล้วก็ in love ที่แปลว่าความรักนะครับ
ครับ
ใช้ยังไงอย่างเช่น
ตกอยู่ในห้วงของความรัก
รัก
I am falling in love อย่างเงี้ยฉันกำลังตกอยู่ในห้วงของความรักใช่ไหมครับ
ครับ
อืมใช่แล้ว
แต่สมมติว่าเราจะบอกว่าเรารักใครสักคนหรือกำลังรักอยู่กับใครสักคนเนี่ยง่ายๆสุดเราจะพูดว่า
Loving you too much so much ใช่ไหม
So much very much
กำลังรักเลย loving
<laughs> เกือบถูกเกือบถูกแต่ว่ามันคือ
อ่า
in love with ก็ได้
อืม
เช่นบอกว่าคัง ใช่ไหมคังกำลัง
I'm in love with you so much very much right now
so much very much นะ
นั่นแหละ I am in love with you I am in love with her ก็แปลว่าผมกำลัง
ครับ อ่า
มีความรักกับคุณอยู่กับเขาคนนั้น
ครับคนไหนก็
อ๋อ
อยู่
พูดชื่อไป
พูดชื่อไปใช่ไหมแต่ถ้ารักมากๆเนี่ยครับคังมันจะมีอีกคำหนึ่งที่มากขึ้นไปกว่านั้นอีก
ครับ ครับ เป็นยังไงครับพี่
สมมุติแบบโอ้เราหลงคนนี้มากเลยครับ
หัวปักหัวปั๊ม
อืมโกปักโกปั๊ม
หัวปักหัวปามเลยเราจะใช้คำว่า to be stuck with
อ๋อ stuck คือยึดติดกับ
หรือ to be stuck on อย่างนี้
อืม ไปไหนไม่รอดแล้ว
เป็นคำว่ายึดติดเลย
ใช่อย่างเช่นสมมุตินะสมมุติว่าผู้หญิงของนั้นคนนั้นของคังชื่อ เหนียม
โอ้โหชื่อเหนียม
สมมติชื่อเหนียมนะ
โอ้โห
ชื่อเหนียมชื่อเหนียม
ครับ
ก็บอกว่า
อันนี้คนไหมเนี่ย
เหนียม
คนแล้วก็บอกว่า
มันจะไม่เหนียมก็ไม่เหนียมเหนียมอายเหนียม
เหนียมเหนียม
คัง is stuck
วิทย์
เหนียม
เหนียม
on เหนียม คัง is stuck on เหนียมหรือคัง
อ่ะ
is stuck on her
อ่ะ
แปลว่า
ไม่เอาเอาเหนียมดีกว่า
on เหนียมนะ
เอาเหนียม
เอาเหนียมเอาเหนียม
แปลว่าโอ้
แบบโอ้ใครนี่หัวปักหัวปั๊ม
คังเนี่ย หัวปั๊มกับ
หัวปัก
กันเหนียม
อีเหนียมเหลือเกิน
เออ
หรือมีคำหนึ่งอันนี้มันก็ใช้กับเวลาแบบเราเจอใครรู้สึกว่าคนนี้มันใช่อ่ะแล้วเราจะรักมากใช่แน่ๆ
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็ตกอยู่ในห้วงความรักหลงไหลเขามากเลยเราจะใช้ว่า
ครับ
crush on
crush on โอ้โหคือแบบ
to be crush on เหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามากระแทกปุ๊บซ่อเหมือน
โอ้ย คุณ คัสออนเหนียมอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างกรณีเดียวกันถ้าเป็น
เหนียม
คัง to be crush on พี่ลองแต่งประโยคนี้สิคัง is
เหนียม
เฮ้ย is อะไร
อ่ะ
crush on ไหม
คัสออนเหนียม
แปลว่า
คัง หัวปักหัวปั๊มกับน้องเหนียม
โอ้โหปั๊มเข้าไปเลยนะ
ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือ
ครับ
คำที่ใช้กับในเวลาที่แบบเกิดความรักหรือมีช่วงเวลาของความรักเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับ
อืมครับ
ฮะ
แต่ว่าถ้าไปเรื่อยๆ
ผม
ถ้าเกิดว่าเขาเข้ากันได้ดีเนี่ย
อืม
ใช้คำว่า
มิดเหนียม
get along with เคยได้ยินไหม
เอา get along with แปลว่าอะไรฮะ
ไปด้วยกันได้ดีก็คือ
อืมไปด้วยกัน
ไปด้วย
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกัน
กันได้
เช่น
เก็ตตลอด
คัง get along with
เหนียม
เหนียม
อันนี้แปลว่า
ยกตัวอย่างอื่นบ้างไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนชื่อไหม
ไม่ได้ตัวเนี้ยตัวนี้แหละตัว
แต่ว่า
อ่ะตัวนี้
นี้แหละ
อันเนี้ยคำว่า
เลย
เออ
get along with เนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้กับคู่รักเท่านั้น
ฮะ
อ่า
ใช้ในทีมงานของเราก็ได้เช่นผมกับพี่จ๊อบ
ทำงานอืม
พัน get along with job เงี้ยก็แปลว่าเราทำงานไปด้วยกันได้ดี
แปลว่าอะไรฮะ อ๋อร่วมมือกันได้อย่างเป็นอย่างดี
เข้าขา เข้าขากัน
หรือมีอีกคำหนึ่งครับคือ good term with good ที่แปลว่าดีนะฮะ term
ครับ
อืม
ที่แปลว่าเงื่อนไขหรือช่วงเวลา
ฮะ
อืม
with someone หรือ something ก็ได้ครับเช่น คัง is in a good term with
เหนียม
อันนี้ก็แปลว่าเขาก็อยู่ในช่วงเวลาที่มันไปได้ดีกับเหนียม
อ่าทุกอย่าง everything going well
สี ชมพูสีชมพูอยู่
อืม
อันนี้ก็แปลว่าไปได้ดี
ครับ
ครับ
แต่ว่าไม่แน่นะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะไปไม่ดีก็ได้ในเรื่องความสัมพันธ์
ไปไม่รอดเริ่มไปไม่รอดแล้ว
มันเริ่มแกว่งแล้วมันเริ่มแกว่งแล้วเราจะใช้คำว่า don't go with something หรือ
อืม
someone เหมือนกัน
อ๋อคือไปกันไม่ได้ละ
ก็
อย่าไปด้วยกันเลย
อืม
แปลตรงตัวเริ่มไปกันไม่ได้แล้วเช่น
อ่า
we
we are
ไม่มี don't แล้วไม่ต้องมี
อ๋อ we don't
r
อ่ะ
we don't go with คัง
ทางโป้ย
ทาง
เพราะว่าคังเริ่มทำงานไม่ดีแล้ว
อ่า
เพราะว่าไปสนใจกับน้อง
อันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างไม่เรื่องจริง
หืม
เหนียมมากเกินไป
มันต้องมีเรื่องจริงอยู่บ้าง
<laughs>
อันนี้ใช้ได้หมดนะครับหรือว่าจะใช้กับสิ่งของหรือการงานก็ได้
ครับ
ครับ
เช่น I don't go with this job
เหนียม
ไม่ใช่สิ this job แปลว่าผมเริ่มทำงานนี้ไม่โอ
นะ
ไม่ชอบแล้วเริ่มไม่ชอบแล้ว
เคละ เริ่มไปกับมันไม่ค่อยได้แล้วก็ได้นะครับ
เริ่มไม่ใช่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเราเครียดกับมันมากๆเนี่ยกับเรื่องความสัมพันธ์หรือที่มันจะทำให้เราตกหลุมรักนานๆแล้วไม่เป็นงานจนเสียงานอย่างเงี้ยที่คังเป็นเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะมีคำอีกคำหนึ่งที่บอกว่าให้ปล่อยผ่านมันไปบ้าง
ฮะ
อืม
ก็คือ get over it
อืม
get over ก็คือก้าวข้ามมันไป
ก้าวข้ามไป
อืม
ปล่อยมันไปบ้างปล่อยผ่านไปบ้างครับแต่ว่าบางทีเนี่ยน้องเราเนี่ยมีปัญหาพี่
ปล่อยทิ้งไป
มีอีกแล้วเหรอ
อืม
มีบางทีมันมีปัญหามากๆเนี่ยมันเป็นบ้าไงตัดสินใจไม่ถูก
เหรอฮะ
แบบภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้ว่า freak ใช่ไหม freak คือแบบบ้าแล้วเป็นบ้าไปแล้วควบคุม
อืม
อ่า
อ่า
ตัวเองไม่ได้ uncontrol
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้เราจะบอกน้องว่าเนี่ยให้ควบคุมตัวเองหน่อย
อ่า
พูดตรงๆก็พูดได้คือ don't freak out
freak out อืม
มา
เฮ้ยอย่าตะเลยเปิดไปมากกว่านี้นะ
แต่ว่าถ้าจะให้มันเป็นสำนวนเนี่ยบางทีเราอาจจะ ไม่รู้คำนี้ อันนี้
อืม
อืม
ผมก็บอกให้รู้ไว้ว่า มันใช้คำว่า don't have a cow ก็ได้
อืม
ข่าว
cow ที่แปลว่าวัวเนี่ยนะฮะ
อย่าทำตัวเป็น
คือ
ควายโง่เลย
อย่ามีวัว ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยอย่ามีวัวเลย
เออ เออ
ฮะ
แต่มันก็เปรียบเปรยเหมือนกับว่า
คืออย่าทำตัวเป็น
อ๋
เป็นเหมือนปศุสัตว์เหล่านั้น
เป็นวัวเป็นควายอะไรอย่างนี้
อ
ให้เป็นผู้เป็นคนซะ
ครับ
อืม
เอาละครับ ก็วันนี้ก็ได้รู้ชุดคำศัพท์เนาะเขาเรียกว่าอะไรสำนวน
ครับ
อืม
ที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ที่ดีแล้วก็ไม่ดีเกี่ยวตั้งแต่ตอนเริ่มรักจนถึงไปด้วยกันไม่ได้ หรือว่าจะก้าวผ่านไปได้ยังไงนะครับ
ครับ
โอเค ก็หวังว่าจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันได้บ้าง อย่าลืมว่าภาษาอังกฤษเหล่านี้นะฮะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปที่เราจะทำความเข้าใจมันหรือว่าพยายามเรียนรู้มันได้นะครับ ดูหนังดูซีรีส์ฝรั่งฟังเพลงคำเหล่านี้ปรากฏอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็พยายามดูแล้วก็จับมันออกมา ตั้งใจฟังมันมากขึ้นก็จะได้กับมันเองนะครับเพราะพวกเราก็ไม่ได้เก่ง
คือเวลาดูหนังเนี่ยลองปิดซับไทยดูนะฮะลองดูภาษาอังกฤษแล้ว
ปิดซับไทยแล้วเปิดเสียงพากย์
ไทย
ไม่ใช่ฮะเปิดเสียงภาษาอังกฤษนะฮะปิดซับแล้วมันจะเป็นการช่วยคุณได้
ครับ
ถ้าคุณทำได้แล้วลองปิดเสียงฮะ ดูปากอย่างเดียวแล้วพูด
ดูไป
แล้วถ้าทำได้อีกลองปิดหนังไปเลย
ทีวีฮะ
แล้วคิดเอาเอง
ถูกต้อง อันนี้ขั้นสูงสุด
อันนี้ไปแล้ว
ไปแล้ว
สมองสมอง
อันนี้ต้องใช้คำว่า don't have a cow นะ
Don't have a cow
ครับผม
ไปหมดแล้วสมองสมองโอเคครับ
เราไปกันเถอะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามมาตลอด อย่าลืมนะครับว่าคุณก็ทำได้ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเกินไป วันนี้อังกฤษอังกฤษขอลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฮะรายการสถานีมนุษย์ไฟฟ้าพาทุกท่านมาที่
ไบเทคบางนาครับผม
ถูกต้องฮะ
School Writing นะคะ เป็นการหัดเขียนภาษาต่างๆ ภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
SCG นะคะร่วมกับหอศิลป์นะคะสากลหรือว่าประเทศไทยค่ะ ก็นำมาโชว์กัน100 ปีเลยค่ะ
เพราะว่าการคมนาคมขนส่งจะเกี่ยวข้องกับพวกเราในชีวิตประจำวันตั้งแต่เช้าจนถึงกลับบ้านเลยตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึง
บิดาแห่งวงการวิทยาศาสตร์ไทยครับ
ก็คือรัชกาลที่4ของเราเกล้าเจ้าอยู่หัวครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
ครับ ครับผม
คือในหลวง
ในหลวงของเรานั่นเองครับผม
มาเหรอครับหรือว่าไง
มากับโรงเรียนเลยค่ะ
มาครับถ้ามากับโรงเรียนเอาโรงเรียนมาที่นี่ด้วยเหรอครับ